เสมาหนึ่งขอบคุณนายกรัฐมนตรีและครม.หลังเคาะมติยกเลิกครูเวรพร้อมทำงานด้านความปลอดภัยเชิงภาคีอย่างเข้มข้น วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยผู้บริหารองค์กรหลักกระทรวงศึกษาธิการ แถลงข่าวประเด็นมติคณะรัฐมนตรี ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบการยกเว้นให้ครูอยู่เวรรักษาการ ทั้งข้าราชการครูในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงมหาดไทย ณ ห้องแถลงข่าวอาคารราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ
ที่เมื่อวานนี้นะครับมีมติครม.นะครับในการยกเว้น ครูนะครับในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ ในส่วนของท้องถิ่นด้วย นะครับที่ไม่ต้องอยู่เวร นะครับ เรื่องนี้ก็คง รัฐมนตรี ศึกษานะครับแล้วก็นะคะ ครูและบุคลากรศึกษานะครับก็ต้อง ขอขอบพระคุณ ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับที่ได้กรุณานะครับมีมติ นะครับในการยกเว้นที่ ไม่ต้องให้ครูนะครับต้องอยู่เวรนะครับซึ่งจากที่ข่าวเราก็ปรากฏทราบชัดอยู่แล้วนะครับว่า แม้จะมีกล้องวงจรปิดก็ตามนะครับขึ้นมาก็ไม่สามารถป้องกันเหตุได้หรอก นะครับไม่สามารถที่จะป้องกันเหตุได้เพราะนั้นในการที่อยู่เวรนอกเวลาราชการนี้ต่างๆนะครับมันก็มีความสุ่มเสี่ยง เพราะนั้นก็คือในครม.เมื่อวานนี้ก็คงเป็นเรื่องพิจารณาในเรื่องของ ความเสียหายในชีวิต และร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับที่เราจะต้องพยายามรักษาป้องกันไม่ให้เกิดภัย ครับ ชีวิตและร่างกายของคุณครู นะครับแล้วไปประกอบกับคุณครูเองก็มี ภาระงานนะครับในการที่จะต้องสอนหนังสือด้วย เราคงทราบอยู่แล้วนะครับว่า โรงเรียนของเรานะครับบางทีในส่วนของสพฐก็ตามเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งบุคลากรค่อนข้างน้อยเพราะนั้นคุณครูต้องทำหน้าที่หลายๆหลายๆหน้าที่ นะครับเพราะนั้นเมื่อวานนี้ก็เป็นสิ่งที่ ต้องขอบคุณนะครับในส่วนของนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรี นะครับที่มีมติฉะนั้นนะครับแล้วก็ต่อ ความเข้าใจกับ พี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า ในการยกเลิกมติดังกล่าวนะครับ ในส่วนของครม.นะครับก็ได้มีการมีมตินะครับให้ในส่วน หน่วยงานที่มี หน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายใน ของประเทศนั่นก็คือ ตำรวจคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ฝ่ายปกครองนะครับซึ่งซึ่งกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในการที่จะเข้ามาช่วยดูหน้าที่ นะครับแต่ที่ปรากฏในข่าวบางครั้งก็มองว่ามันก็เป็นเพิ่มหน้าที่ให้กับตำรวจ หรือเพิ่มหน้าที่ให้ปกครองจริงไม่ใช่นะครับเป็นหน้าที่หลักอยู่แล้วนะครับในการดูแล นะครับที่ดูแลเรื่องการรักษาความ สงบเรียบร้อยในการทำงานเป็นมิตินะครับเพียงแต่อาจจะเพิ่มจุดเน้นขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับเหมือนเช่น ธนาคาร นะครับหรือร้านทองนะครับที่อาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่ในการมาดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะนั้นก็ เมื่อวานก็เลยมีมตินะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยสถานที่ นะครับก็ทางมติครม.ก็มีอยู่แล้วซึ่งในส่วนของศึกษาธิการเอง ก็ได้มีหนังสือนะครับประสานไปที่หน่วยงาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็กระทรวงมหาดไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการที่ดำเนินการในการบูรณาการ ส่วนในระดับพื้นที่นะครับทางส่วนราชการก็ให้ ทาง สำนักปลัดนะครับแจ้งให้ศึกษาธิการจังหวัดเป็นเจ้าภาพนะครับในการประสานงานกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับในการที่จะให้มีการดำเนินการเพื่อให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับก็คือประสานทั้งระดับบน และระดับกลางและระดับพื้นที่ซึ่งในส่วนพื้นที่ในการประชุมประสานภารกิจวันนี้ก็ได้มีการสั่งการแล้วนะครับในแต่ละสถานศึกษา ก็จะให้มีการประชุม คณะกรรมการสถานศึกษานะครับโดยมีการเชิญ ตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับมาหารือกันในมาตรการในการ ป้องกันความปลอดภัยกับสถานที่ราชการนะครับเพื่อเป็นการรองรับมติดังกล่าวเพราะนั้นก็ต้องไม่ไม่ต้องห่วงนะครับว่า ในเรื่องการยกเว้นครูเวร ที่ไม่ต้องเข้าเวรแล้ว นะครับสถานที่ราชการอาจจะอาจจะไม่มีความปลอดภัยนะครับตรงนี้ในส่วนของศึกษาธิการ ก็ได้มีการดำเนินการนะครับเพื่อรองรับในส่วนนั้นแล้ว ส่วนในเรื่องการอยู่เวรนะครับก็เมื่อมติครม.มีมติแล้วปรากฏว่ากล่าวแล้วนะครับคุณครู ก็ ไม่มีความผิดแล้วครับการไม่อยู่เวร นะครับไม่อยู่เวรไม่มีความผิดเพราะว่าตามระเบียบ มติเก่าก็คือตามข้อเจ็ด นะครับก็คือถ้าไม่ปฏิบัติตามก็จะให้ดำเนินการทางวินัยเพราะนั้นเมื่อมีมติยกเว้นแล้ว นะครับก็การที่ครูไม่อยู่เวรก็ไม่มีความผิดอะไรก็ไม่จำเป็นต้องอยู่เวรนะครับทันทีเมื่อมติครม.มีนะครับแต่ว่า ในเรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับระเบียบคำสั่งอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็คงต้องรอนะครับเมื่อมีมติครม.เป็นทางการแล้วเราก็จะมาทำกันมาแต่ในขณะนี้เราทำคู่ขนานอยู่แล้วครับในการเตรียม เนื้อหาต่างๆที่ต้องแก้ไขปรับปรุงระเบียบไปต่างๆนะครับเพื่อรองรับในการได้มา